แต่อย่าลืมเนี่ยแหมชุดคนไทยชุดแรกมาลุงตู่ไปรับเลย
ไปหาเสียงน่ะ
โอ้ยอ้าวโอ้ยไปว่าลุงเขาได้ไง
อวยนะอวยนะก็ไปหาเสียง
โอ้ย ให้เลือกเอาไง อาจจะขึ้นเครื่องที่มีกัปตันแก่หรือจะเอาคนที่มีเป็นวัยรุ่นพี่เอาอะไร
หรือ ขึ้นเครื่อง เอาวัยรุ่น เพราะกัปตันแก่เดี๋ยวเผื่อเป็นลมหน้ามืดวูบไปโอ้เอ้านะมีนะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะโอ้ยใครจะไปรู้
อ๋อวูบไป ใช่ นี่เสียทฤษฎีลุงเขาหมดเลยนะเนี่ย โอ้
น่ะ
ยเรือยักษ์มาประเทศไทยทั้งสองงานเลย
เป็นเรือที่ลำที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพเรือที่ปรากฏการณ์มีมาเลย
ใช่ เรือหลวงช้างเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่สุดแต่ตบท้าย
ว่า
เสียดายไม่ได้ขึ้นเรือ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ให้ขึ้นใจเย็นๆ
เดือนหน้า
เดี๋ยวเขาให้เราทำข่าวเลือกตั้งก่อนแล้วเขาไปลงอีกทีนึง
อ๋อ
เลือกตั้ง14ก็ให้ไปลง 18ด้วยนะ
ใช่ นะแต่ว่าเรือใหญ่จริงๆบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐโอ้โห
ครับ อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า4 เท่าได้มั้งเกือบ
ได้นะ
5,000 กว่าคนพอปุ๊บบุ๊บ
โอ้โห
พัทยา
น้องๆผมเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ฮะ
น้องๆผมเป็นไงบ้างก็ไม่รู้น่ะ
โอ้ ยผมนึกถึงคลิปเลยอ่ะพูดอะชอบเอาคลิปให้น้องๆดู
คลิปอะไรคลิปพลโทเหรอ
โอ้ยไม่รู้ ไม่ใช่นั้นตัวปลอม
เอาตัวมา
กระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวยินดีต้อนรับ welcome welcome ได้นะ
โอ้ย ใช่
สมาคมการค้าผู้ประกอบการขนส่งสินค้าผ่านแดน ITA
สวัสดีครับรายการลับลวงพราง
สวัสดีค่ะรายการลับลวงพราง ontherock มาแล้ววาสนานานุ่มค่ะ
on the Rock มาแล้ว อู๊ดคอมแบทครับ
โอ้พี่เห็นหน้าไหมเนี่ย
ทำไม
ดำคล้ำ
โอ้โห
ไม่ใช่โดนของนะ
แต่ยังสวย
โอ้โห พี่ปรุดกระ
อวยนะอวยนะ
โอ้ยนะแต่บอกว่าที่ดำเพราะว่าอะไรป่ะไปตากแดดไงเราไปขึ้นเรือมา
โอ้โหสองงานอ่ะเล็กสองงานอ่ะ
โอ้ ยเรือยักษ์มาประเทศไทยทั้งสองงานเลย
เป็นเรือที่ลำที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพเรือที่ปรากฏการณ์มีมาเลย
ใช่ เรือหลวงช้างเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือมาถึงแล้วเมื่อ 25 เมษายนที่ผ่านมา
พิธีต้อนรับอลังการมาก
อลังการเพราะว่าแหมใหญ่เนี่ยเป็นพี่ใหญ่แม้จะเป็นน้องเล็กที่เพิ่งมาแต่มากลายเป็นพี่ใหญ่ในกองทัพเรือ
ครับ ที่ใหญ่ สูงโอ้โห 7-8 ชั้นน่ะเท่าตึกอ่ะแล้วยาว210
โอ้โห
เมตรจู่กำลังคนเป็นร้อยคนน่ะ
ใช่ ระวังขับน้ำ 95,000 ตันอ่ะโอ้โห
โอ้โห มันแบบ มา
ใหญ่มาก
บอกว่ามันมาหือมาจริงสมชื่อช้างจริงนะเรือหลวงช้างอ่ะ
ใช่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ก็บอกว่าเรือนี้เราก็ทราบกันดีว่าไม่ได้มีติดอาวุธมาเดี๋ยวจะมาติดในประเทศไทย
ครับ เดี๋ยวมาติดทีหลัง
จะมาติดอาวุธระบบศูนย์ยุทธการอะไรอีกหลายอย่างระบบเรดาร์ตรวจอากาศ
งบมีเรียบร้อย
เสนอไปเรียบร้อยแล้วปี 67 950 ล้านแล้วก็จะต้องใช้เวลาก็คืออาจจะต้องจอดเทียบท่า
เสนอเรียบร้อยแล้ว ฮะ
จะใช้เวลาอาจจะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาบอกต้องทำความคุ้นเคยกับมันก่อนนะมาจอดเที่ยวท่ากว่าจะนู่นจะนี่
อะไรอ่ะ ใช่ก็อาจจะใช้เวลาเกือบ2 ปีแหละในการที่จะทำให้ระบบสมบูรณ์
อ่า อ่าครับ
นะแต่ว่าก็ถือว่าแม้ว่ายังไม่มีเรือดำน้ำมาเพราะว่าเดิมซื้อมาเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงเรือดำน้ำด้วยแต่ว่าก็มีหน้าที่หลักแหละเรื่องยกพลขึ้นบก
พี่เลี้ยงเริ่มแล้ว อ่า ภารกิจเยอะแยะหมดโอ้โห
ใช่ยกพลขึ้นบกเพราะว่ามาช่วยเรือหลวงอ่างทองเขาหน่อยงานเขาหนักเหลือเกิน
ไม่ว่าจะเป็นภารกิจบรรเทาสาธารณภัยก็สำคัญนะช่วยเหลือ่พี่น้องประชาชนหากเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆในทะเล
ใช นี่ โดยเฉพาะในทะเลด้วยหรือแม้แต่การช่วยเหลือแบบ
อ่า
from the sea ไงเช่นถ้าเกิดน้ำท่วมเกิดภัยพิบัติก็เอาเรือไปลอย
ครับ ไปรอเลย
ใช่แล้วก็เอา
ไปช่วยเข้าไปช่วย่เข้ายกกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือกลับมาอะไรพวกนั้นอ่ะฮะ
ใช ใช่ แล้วตอนนี้อย่างผู้การเรือหลวงช้างเนี่ยผู้การม่อนนาวาเอกธีรสารคงมั่นเนี่ยเขาก็เคยเป็นผู้การเรือหลวงอ่างทองมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องภารกิจ
ม่อน อ๋อ ชำนาญ
ยกพลขึ้นบกไม่ต้องห่วง
สบายสบายสบาย
ความสามารถเอาพี่คิดดูการเดินทางของเรือหลวงช้างจากเซี่ยงไฮ้มาถึงสัตหีบเนี่ย
ครับ
ต้องผ่านแถวช่องแคบไต้หวันด้วย
โอ้โหนี่ต้องมีความชำนาญมาก
ต้องระมัดระวังแล้วก็แหมเขาทุ่มกันอยู่แต่ว่าจีนน่ะด้วยความสัมพันธ์อดีตเขาก็ดูแลมาให้ไม่ให้มีใครมาทำอะไรหรอก
ดูแลมาให้ เข้าน่านน้ำไทยมีเรือพี่เลี้ยงไปรับเลยโอ้โห
มีเรือนาราธิวาสไปรับเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเรือหลวงบางปะกง
อ่ะ ต้องส่งต่อ อ่า
ในวันที่มาเนี่ยก็โอ้โหเรือหลวงจักรีเรือนเรเรือภูมิพล
ครับ ภูมิพลนเรศวร
ไปเขาเรียกว่าไป
ไปรับ ไปรับเป็นขบวนอ่ะ
ต้อนรับมีเครื่องบินดอเนียบินด้วยเป็นตามประเพณี
โอ้โห ประเพณีครับ
ใช่แต่ตบท้าย
อ่ะ ว่า
เสียดายไม่ได้ขึ้นเรือ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ให้ขึ้นใจเย็นๆนะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่ง
ผบ. ทร.บอกว่าเรือมันยังไม่เรียบร้อยเลยยังไม่อยากให้ออกสื่อ
เขาให้เราทำข่าวเลือกตั้งก่อนแล้วเขาไปลงอีกทีนึง
อ๋อ
<laughs> เลือกตั้ง14ก็ให้ไปลง 18ด้วยนะ
ใช่ นะแต่ว่าเรือใหญ่จริงๆ
ครับ ใหญ่กว่านั้นยังมีอีกที่เล็กไปลงมาโอ้โห
อันนี้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐโอ้โห
อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า4 เท่าได้มั้ง
ได้นะ
เพราะว่าโอ้โหมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
20กว่าชั้นนะสูงเท่าตึกอ่ะ
95,000 ตันเอ๊ะเมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้พูดผิดพันกว่า
เรือช้าง 25,000 ตันอันนี้เรือนิมิส
20,000 20,000
95,000 ตัน
เขาขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์โอ้โห
ใช่โอ้โหแบบอย่างใหญ่เลยเขามา
สูงไปเท่าตึก20-30 ชั้นน่ะ
23 ชั้นเท่ากับสนามฟุตบอล4 สนามต่อกันอีก
โอ้โหเรือช้างนี่แค่สองสนามเองนะ
ใช่ไงแต่ว่าเรือนิมิสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่
โอ้โห ครับ
ของเคยใหญ่ที่สุดของสหรัฐอ่ะแต่ว่าอะไรภารกิจสำคัญคืออะไรป่ะพี่เขาบอกว่าตั้งแต่หลังโควิดแล้วเขาออกทะเลมาเนี่ย
ฮะ
เขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยมีแวะไปฝึกที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ตรงมาประเทศไทยเลยเกือบ
อ๋อ อ่าฮะ
5,000 กว่าคนพอปุ๊บ
โอ้โห
บุก พัทยา
น้องๆผมเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ฮะ
<laughs> น้องๆผมเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นั่นน่ะ
โอ้ ยผมนึกถึงคลิปเลยอะ
เฮ้ยไม่เอานั่นคลิป
พี่ปูเนี่ยชอบเอาคลิปให้น้องๆดู
คลิปอะไรคลิปพลโทเหรอ
โอ้ยไม่รู้ ไม่ใช่นั้นตัวปลอม
เอาตัวปลอมเหรอ
แต่เรียกว่าเป็นการกระจายรายได้
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวยินดีต้อนรับ welcome welcome
โอ้ย ใช่ แต่ยังไงก็ตามทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยก็เชิญสื่อไปทัวร์เรือนิมิตเนี่ยแหละนะคะก็โอ้โหเรียกได้ว่า
ครับ ย้ำความสัมพันธ์นะตอนนี้สหรัฐอะไรก็มาย้ำความสัมพันธ์กับไทยตลอด
เพราะว่ามันในโอกาส 190 ปีทางการทูตพอดีแล้วมันเป็นประเพณีแหละเวลาเขามาเยี่ยมเราเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ชมด้วยแต่ว่าครั้งนี้จริงเรือนิมิตเนี่ยมาประเทศไทยหลายครั้งแล้วแหละเพราะว่าเขาอยู่มาตั้ง
ครับ ฮะ ครับ
48 ปีแล้วเขาก็อยู่มาแถบเนี้ย
โอ้โหเขาจะปลดระวางแล้วเลยนะปีไหนปี
ใช่ เดิมเนี่ยเขาจะปลด
2000เท่าไหร่นะ
ปี 2025 อันนี้เขาเลื่อนไป 2027
อ๋อ
ก็นะก็ยังคงใช้อยู่แต่ว่าต้องบอกว่าการมาครั้งนี้เนี่ยทางสถานทูตเขาก็พาเราไปดูใช่ไหมแล้วก็
ดูแล ดู
มีแต่คราวนี้เสียดายไม่เจอผู้การไปพักผ่อนสิ
ผู้การไปไหนอ่ะ อ๋อนึกว่าไปเที่ยว
หรือว่าเป็นผู้การเครกซิโนล่า
ไม่อยู่
ผู้การเครกเนี่ยเขาเป็นคนที่หนวดงามมาก
อ๋อที่แบบเรื่องอย่างเงี้ยนะ
แล้ว ใช่แล้วเขาเนี่ยเป็นนักบิน F-18
อ๋อเออเคยใช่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 
นั่นแหละแล้วก็แต่เราไม่เจอแต่เราเจอผู้
รองผู้การ
เรือเอกอะเขาเรียกอะไรผู้หมวดผู้กอง
ผู้กองเนี่ย
เป็นทหารเรือเขาเรียกอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นาวาเอกเหรอ
เรือเอกเบนเรือเอก
เรือเอกอ๋อเป็นเรือเอกเอง
เขามีโฆษกประจำเรือด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็เรือเขาใหญ่อะ
อ๋อ
มีโฆษกประจำเรือมารอต้อนรับเราแทนพาไปดูนู่นดูนี่ตอบนู่นตอบนี่
อ่ะ เอา ตบด้วยอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
อ๋อก็มันก็ได้บรรยากาศแค่ว่าไปกินอยู่บนเรือ
<laughs> ได้บรรยากาศ อาหารอเมริกันอาหารอเมริกัน <laughs> อร่อย
อเมริกันเม็กซิกันถามว่าอร่อยไหมก็ตามสไตล์
อร่อย
ก็อร่อยเป็นบางอย่างบางอย่างก็เค็มคือมันออกเม็กซิกันนิดนึง
<laughs> เอานะ เอาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
แต่ก็โอเคดีแล้วขอบคุณทางสถานทูตสหรัฐนะที่ให้โอกาสนักข่าวพวกเรานะ
ครับ ครับ ได้ไปดูอะไรแปลกๆเปลี่ยนแปลงกันบ้าง
ไปดู ใช่ก็
เปิดหูเปิดตา
ไปดู F18 โอ้โห
โอ้โหลำมันเป็นไงอ่ะ
EF โอ้โหก็จริง F18 เราก็ไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะเพราะว่ามันก็ออกมานานแล้วใช่ไหมแต่ว่าอยากดู
เราเคยเห็นแล้วหมดแล้ว
F35 ไงแต่ว่าต้องมาอีกลำนึง
ครับ ฮะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเรือยักษ์
อ่ะ ครับ
ใหญ่ที่
ยักษ์ใหญ่
นะเข้ามาในประเทศไทยเรือช้างนี่ต่อจากจีนส่วนอันนี้เรือสหรัฐ
ครับ อ้าว
นี่แหละ
ไปดูนี่อีกนิดนึงน้องเล็กคนไทยที่อยู่ในซูดานเพิ่งกลับมาหมาดๆเลย
เรื่อง อ๋อกำลังทยอยกลับมา
โอ้โหพี่ตุ๊ดผมนี่นะไม่ธรรมดานะโอ้บอกเลยว่าแผนการเดินทางไปรับอย่างงู้นอย่างนี้หากเกิดมีปัญหามีกองปฏิบัติการพิเศษโอ้ยเขาเก่งมากเลยนะพี่ตุ๊ดนี่ไม่ธรรมดานะเห็นอย่างนั้นนะโอ้
บรีฟเลยอ่ะ ใช่ก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยมอบหมายให้กองทัพอากาศร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศเนาะในการวางแผนก็
กองทัพอากาศ ไปรับคนไทย
ใช่ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโชคดีตรงที่ว่าเราเนี่ยรื้อฟื้นความสัมพันธ์มาแล้วกับซาอุมาแล้วเพราะว่า
มาก่อนโอ้ก็เลยใช้ซาอุเป็นฐานรับ
ใช่เพราะเราไปบินเข้าซูดานไม่ได้อยู่แล้วเขาสู้รบกัน
โอ้ ใช่
คนไทยเนี่ยต้องนั่งรถมาต้องหลายชั่วโมงไม่รู้กี่ชั่วโมงเขาบอกมากกว่า5 ชั่วโมง
มากกว่า 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงมั้งแล้วก็มาต่อเรืออีก15
มานั่งเรืออีก
ชั่วโมง
แล้วมาขึ้นเครื่องกลับอีกอ่ะ
มาขึ้นเครื่องกลับเนี่ยเครื่อง
อีก8 ชั่วโมง
คือถ้าเป็นแอร์บัส 340เนี่ย 8 ถึง
แอร์บัส8 ชั่วโมง
9 ชั่วโมง
แต่ถ้าเป็น430อ่ะ
15 up
โอ้โหนั่งกันตูดบานเลย
สงสารเขาอ่ะเขารวมนะเขาบอกว่ามีน้องคนหนึ่งบอกว่า
เออ
72 ชั่วโมงอ่ะรวมระยะเวลาแล้วอ่ะ
โอ้โหกว่า กี่วันอ่ะกี่วัน 72 ชั่วโมงกี่วันอ่ะเกือบ2
โอ้โห
วันอ่ะ
นี่ไงถึงเป็นเหตุผลว่าคือบิ๊กตุ๊ดเนี่ยพลอากาศเอกอลงกรณ์วรสผู้บัญชาการทหารเรือไอ้ผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดี
โอ้โห เอาทางการ อ่า
มีเมตตา
ฮะ
คือเขาคิดว่าเฮ้ย ชุดแรกมาแล้ว78ชุดแรกใช่ไหม 66คนเนี่ยข้ามเรือมาแล้วมารอที่นี่เพราะฉะนั้นให้
ฮะ
Airbus เนี่ยบินกลับไป
ไปรับอีกเที่ยวหนึ่ง
ดีกว่าจะให้นั่ง
เสียโอ้
430 คือสงสารพวกน้องๆนั่งนานใช่เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการคือให้ลูกน้องตัวเองลำบากแทนประชาชน
อ่ะ มันเหนื่อยอ่ะเดินทางมันเหนื่อย เอาแบบสะดวกสบายอ่ะ นั่ง 430ไป
คือให้ เครื่อง Airbus 340เนี่ยบินกลับไปพอมาส่งเสร็จเช็ดเครื่องเติมน้ำมันเสร็จ
ไป เติมน้ำมันให้ไปเลยไปรอรับเลย
กลับ ไปรับอีก66คนแล้วก็เดี๋ยวมาอีก
66 คนที่เหลือ เที่ยวที่สอง
ก็เหลือเที่ยวพอเที่ยวที่3เนี่ยอีกประมาณเท่าไหร่32คนถ้าจำไม่ผิด
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเอา Airbus บินกลับไปแล้วบินไปบินมาเพราะว่า
ไปรับอีกไปรับเปล่า โหจิตใจดี
อะไรอะพี่เพราะว่า430เนี่ยเขาอยู่ standby รอเผื่อคือเขาก็กลัวว่า
มี เอาคนไทยออกมาไม่ได้
ใช่กรณีว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในซูดานหนักๆเนี่ย
ก็ต้องปฏิบัติการพิเศษ อ่า อ่าฮะ
รอลงเรือไม่ไหวอ่ะเขาก็บินโฉบล้วงลูก
ครับ ลงไปเลยล้วงลูกเอาขึ้นมา กลับประเทศว่า
พอจอดปุ๊บขึ้นปั๊บเพราะว่าอะไรป่ะ งานนี้เราจะเห็นว่านอกจาก Airbus 340 เครื่องไทยคู่ฟ้าไปแล้วเนี่ย432ตัวเนี่ยเป็นตัวยาวทำไมต้องตัวยาว
standby แล้ว สองตัว อ๋อ ทำไมต้องยาวอ่ะ
เอ้าก็เขาก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไปด้วย
อ๋อ เอาเข้าใจละเข้าใจละเผื่อเกิดการเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นปฏิบัติการอะไรอ๋อ
รถส่งรถก็ เผื่อเกิดอะไรขึ้นแล้วปรากฏว่าคนที่นำไปเนี่ยโอ้โหน้องเติร์ด
เติร์ดเหรอ
เติร์ดมันชื่อจริงชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่
สุวารีอ่ะน้องเติร์ดอ่ะ
น้องตอนคือเติร์ด
ใช่ก็คือเป็นอากาศโยธินไงใช่ไหมมันชื่อจริงชื่ออะไรวะ
ไปปฏิบัติการเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
เรียกแต่ชื่อเล่นก็คือเขาหมายถึงว่าในส่วนของอากาศโยธินหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Special Operation หน่วยของอากาศโยธินเนี่ยคือเขาวางแผนเลยว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องพุบอย่างเงี้ยต้องอะไรยังไงต้อง
ของกองทัพอากาศ ปึ๊บ โอ้
มีเติร์ดไปไม่ต้องห่วง
อ่า
ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยก็คือนาวาอากาศเอกอนุรักษ์
ครับ
พี่โอ
พี่โอ
เขาก็เป็นผู้การกองบิน7เก่าถ้าจำไม่ผิดกองบิน7เคยอยู่มาหลายกองบินเลยโอ้โหคนนี้นะเก่งมากเขาบอกว่าเป็นดาวรุ่งจ้องเอาไว้เลย
เก่งมาก เหรอ
แล้วมองเผินๆนะเหมือนพี่ตุ๊ดตอนหนุ่มๆดูดิดูภาพดิ
ครับ เอ้าเหรอโอ้ อ้าวเหรอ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 เออพี่
พี่ตุ๊ดเนี่ยชงมากเลยเห็นไหมแล้วไว้วางใจเลยให้
เออเหรอเออ
รับผิดชอบเรื่องนี้
ให้น้องนี่รับผิดชอบไป
อ่ะแต่อย่าลืมเนี่ยแหมชุดคนไทยชุดแรกมาลุงตู่ไปรับเลย
ไปหาเสียงน่ะ
โอ้ ยอ้าวโอ้ยไปว่าลุงเขาได้ไง
อวยนะอวยนะก็ไปหาเสียง
โอ้ย ไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าลุงเนี่ยถ้ายังไม่มีการพัฒนาฟื้นสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยเราจะเอาเครื่องไปลงที่ไหน
ใช่ต้องลุงอ่ะลุง
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเราฟื้นความสัมพันธ์แล้วเรามีสถานทูตที่เพิ่งไปเปิดแล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเคลียร์เรื่องนี้ได้เลย
ไปเปิดไปที่ซาอุ โอ้โหต้องให้เครดิตลุงตู่นะโอ้
ให้เครดิตลุงตู่
อวยนะอวยนะ
โอ้ยก็คืออันไหนเป็นผลงานก็ต้องให้เขาแต่จะเลือกไม่เลือกอีกเรื่องหนึ่ง
ให้เขาไป อีกเรื่องหนึ่ง
ให้เลือกเอาไง ให้เลือกเอาไงว่าจะเอากับอาจารย์ขึ้นเครื่องที่มีกัปตันแก่หรือจะเอาคนที่มีเป็นวัยรุ่น
หรือ ขึ้นเครื่องหรือกัปตันวัยรุ่นเลือกเอา
พี่เอาอะไร
เอาวัยรุ่น เพราะกัปตันแก่เดี๋ยวเผื่อเป็นลมหน้ามืดวูบไป
อ๋อวูบไป
เอ้านะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ
ใช่
ใครจะไปรู้
นี่เสียทฤษฎีลุงเขาหมดเลยนะเนี่ย ลุงเขาสาปูความคิดว่ามันจะต้องเป็นนักบินเก่าแก่มีประสบการณ์
เออ เออเออ เออ
นะจะได้บินปลอดภัยแต่ปรากฏในเน็ตเนี่ยเม้นกันใหญ่เลยว่าอ๋อประสบการณ์การเป็นทหารใช่ไหมคะเพราะว่าประสบการณ์ในชีวิตลุงอ่ะเขาเป็นทหารมาตลอด
อ่า การบริหารไม่มี ตลอดชีวิต
แต่ลุงตู่เขาหมายถึง 8-9 ปีที่เขาเป็นนายกเขาผ่านวิกฤตมาเยอะ
เอานะ อ๋อ
แต่ว่าก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนว่าจะเลือกใครอย่างไร
จะเลือกใคร พูดเรื่องเรือเรื่องเครื่องบิน พูดเรื่องรถหน่อยเป็นไร
เรื่อง เมื่อวานนี้
ไปทำไมเมื่อวานไปทำอะไรมา
ไปแว้นไงพอกลับจากเรือกลับจากศรีราชามาใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย อ่า
ไปรถสถานทูตเสร็จก็เพราะเราจอดรถไว้กองทัพบกนะก็นั่งมอไซค์กลับ
อ่า นั่งมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่รถมันติดมาก
โอ้โหแถวนั้นน่ะสีลมอ่ะ
บอกเลยป้า150ไอ้น้องกลับกองทัพบก
ไปเลยไปโลดพี่เล็กวาสนาเอาไปเลย 200
โอ้โหคือแบบ ก็นานๆนั่งที
เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นก็ไม่เท่าไหร่นะก็โอเคว่า
เคยนั่งแล้ว
ก็ไม่ค่อยได้นะ
เคยแว้นไหมเคยแว้นไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
<laughs> ขี่จักรยานได้
นั่งอย่างเดียวมอเตอร์ไซค์อะพอมั่วๆได้
เออ
ไอ้จักรยานไอ้มอเตอร์ไซค์ผู้หญิง
เอาเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรแค่จะบอกว่าแว้นไง
เด็กแว้น
เราไม่ได้แว้นแต่เรานั่งเป็นสกอยพอพูดเรื่องเนี้ย
วัยรุ่น เอา เออ
นึกถึงขึ้นได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ของกองทุนพัฒนาการกีฬา
เอ้า
มีโครงการดีมากอันหนึ่ง
เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไร
คือเขาเอาเด็กแว้นเนี่ยที่มาแว้นมา
ตามถนนเนี่ยนะทั้งกอยทั้งแว้นเนี่ยนะ
ใช่ เอามาเข้าโครงการ
เฮ้ย
แว้นว้าวอะไรสักอย่าง
อ๋อแว้นว้าวแว้นว้าวอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เพราะชื่อโครงการเนี่ย เด็กแว้นอะไรว้าวเนี่ยแหละนะประมาณเนี่ยเดี๋ยวดูที่หน้าจอเนี่ยแล้วก็คือว่าเอามาคัดตัวแล้วเอาไปฝึกเป็นนักบิดมอเตอร์ไซค์ระดับชาติระดับโลกกันไปเลย
แว้นว้าว เอาฝึกให้มีความชำนาญแล้วไปแข่ง
ใช่คือ
โอ้ย
ดีกว่าในเมื่อน้องเขามีใจอ่ะคนที่จะ
อ๋อใจกล้ามีใจมีฝีมือ
ใช่มัน ต้องใจกล้าอ่ะคนที่จะเป็นเด็กแว้นได้ถามว่ามันต้องไม่กลัวความเร็วก็ต้องใจกล้า
ไม่กลัว มัน
ตายเป็นตาย
ตายตายตาย
เพราะฉะนั้นเรามีพื้นฐานจากใจของน้องแล้วเพราะฉะนั้น
เอาใจมาก่อน
ไปคัดมาแล้วไปฝึกให้เขาขี่อย่างถูกต้อง
ถูกต้องให้ช่ำชอง
และเขาเรียกว่าปลอดภัยด้วย
แล้วลงแข่งเลย เอาฝึกซ้อมลงสนาม
และไปจะได้เขาไม่ต้องไป
บนถนน
ขี่ บนถนนให้ชาวบ้านเขาด่าเอาอันนี้ไปในสนามแข่งเลย
ด่าเอา โอ้ดีนะเนี่ยกองทุนเนี่ยเขา
กองทุนพัฒนาการกีฬาแล้วที่สำคัญคืออะไรป่ะเขาเอาแชมป์อ่ะแชมป์ผู้หญิงที่เป็นนักบิดน่ะโคตรเท่เลยชื่อน้องตาล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห
สวยไหม
คือน่ารักคือจะถามว่าเขาไม่ได้สวยหวานแต่เขาสวยเท่
อ่า อ๋อ
ตัวใหญ่คิดดู
เหมือนวาสนาเนี่ยนะไหนทำสวยเท่เนี่ย
พี่ แต่เขาตัวใหญ่เพราะว่าเขาตัวสูงเพราะว่าเขาต้องเอามอเตอร์ไซค์อยู่
อ๋อ อ๋อ
พี่มอเตอร์ไซค์เขาเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากแบบมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆใบๆอ่ะ
อ๋อมอไซค์ใหญ่วิบากอ่ะ
ใช่นั่นแหละเขาต้องเอาเนี่ยดูภาพเด็ก
ครับ
น้องเขาเท่มาก
โอ้โห
เป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยคือเมื่อก่อนเขาก็เป็นเด็กแว้นเด็กสก๊อยเนี่ยแหละ
อ๋อ
พ่อเขาก็เลยมองเฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
ควร เขาก็เลยฝึกเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์คือน้องแม้เป็นผู้หญิงแต่ใจได้ไง
ใจมันได้เขาเรียกใจมันได้
ใจเนี่ยเขาบอกเลยว่าต้องไม่กลัวความเร็ว
อ่า
ต้องเป็นหนึ่งกับความเร็วแต่เราต้องปลอดภัย
อ่า
save ตัวเอง
ต้อง control รถให้ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยเขาตั้งแต่แข่งมากี่ปีเนี่ยเขาก็ยังไม่เคยแบบประสบอุบัติเหตุอะไรใหญ่ๆเพราะว่าเขารู้วิธีการ save
อยู่กับรถอยู่กับรถมันจะชำนาญเชี่ยวชาญ
ใช่และตอนนี้นะต้องบอกเลยนะ BMW เนี่ยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้น้องเขาเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เป็นไงล่ะ
อนาคตลุ่งอนาคตลุ่ง
โอ้โหพี่เห็นแล้วน้องเขาเท่มาก
อ่า
วันก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องตาลกันนะโอ้โหแบบน้องเขาเท่มาก
อ่า ครับ ครับอืม
ชื่อตารัชดานักเจริญศรีนะคะ ก็เป็นนักแข่งสังกัด BMW นะคะ โมตลาดนะคะ แล้วก็แข่งตั้งแต่อายุ 6 ปีแล้วค่ะ ก็ครอบครัวมาเป็นนักแข่งตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ตั้งแต่รุ่นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตาลก็แข่งมาตั้งแต่ 6 ปีก็ร่วมตอนนี้ก็ <laughs> เยอะแล้ว แล้วก็ณตอนนี้นะคะแข่งในรุ่นซูเปอร์ไบค์ 1000 ซีซีนะคะ แล้วก็แข่งในการชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็ ล่าสุดก็เพิ่งจะได้แชมป์ให้กับทาง BM มาเมื่อปีที่แล้วในรุ่นใหญ่ก็คือ FB1 นะคะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราจะมีการแข่งขันที่ต่างประเทศด้วยค่ะ ในรายการเอเชีย แล้วก็เป้าหมายก็คือจะมีการแข่งขันในระดับโลกด้วยค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเหมือนกันที่เราทำ Little Van Be Wild Rider นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบช่วยเหลือสังคม ซึ่งณตอนนี้ก็เป้าหมายของแต่ก็คืออยากจะ สร้าง น้องๆนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมในเรื่องของ เด็กแว้นนะคะ ให้แบบขับขี่บนถนนอะไรอย่างเงี้ยให้น้อยหรือให้เขาเปลี่ยนทัศนคติมาขับขี่ในสนามที่ถูกต้องมากกว่าค่ะ ซึ่งเราก็แบบจริงๆเรารับรู้ปัญหาเยอะอยู่แล้วว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเข้ามาขับขี่ในสนามแต่ไม่มีโอกาส ซึ่งต้องบอกว่าโอกาสตรงเนี้ยมันค่อนข้างต้องใช้งบสูงเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็จนกระทั่งมี Little Van Be Wild Rider โดย มีกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ ได้เข้ามาสนับสนุนในโปรเจกต์นี้ ต้องบอกว่า feedback ดีมาก เพราะว่าเด็กแว้นเนี่ยจากที่ตาลสอนมาสองครั้งแล้วนะคะ ได้มีกิจกรรมถึง2ครั้งแล้วเนี่ยเราได้เห็นเลยว่าเด็กแว้นเนี่ยเขาเก่ง แน่นอนกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่คือแค่ใจอย่างเดียวเลย ถ้าใจถึงอ่ะทุกคนสามารถที่จะเก่งได้ ขนาดตาลเป็นผู้หญิงอ่ะตาลก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าผู้ชาย แต่ทำไมเราถึงชนะผู้ชายได้ ซึ่งแน่นอนใจมาก่อน ซึ่งน้องๆเนี่ยทุกคนมีใจกันหมด ไม่งั้นเขาคงไม่เอาชีวิตตัวเองไปนั่งแว้นบนถนนที่แบบเสี่ยงความเร็วขนาดนี้ ซึ่งตาลอยากจะสร้างเด็กแว้นน่ะให้เป็นแบบอนาคตของชาติแบบสร้างชื่อเสียง เพราะตาลก็คือเด็กแว้น ในอดีตเหมือนกันค่ะ
เอาก็สนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ที่ต้องการจะแว้นแต่แว้นแบบถูกต้องนะ
ใช่แล้วแว้นแล้วเราได้เป็นนักกีฬามีรายได้ด้วย
แล้วมีอนาคตด้วยมีอนาคตมีอนาคตมีรายได้มีอนาคต
ใช
ต้องขอบ่คุณกองทุนพัฒนากีฬา
ใช่กองทุนพัฒนาการกีฬานี่เขาเรียกว่ากีฬาอะไรที่บางทีเรานึกไม่ถึงอ่ะ
ใช่
เขาแล้วมันแก้ปัญหาสังคมได้ด้วย
ใช่
โอเคเด็กแว้นทั่วประเทศก็คงอาจจะไม่ได้มาร่วมกองทุนร่วมโครงการนี้หรอกแต่ว่าก็ส่วนใหญ่เพราะว่าอะไรเขามีการเปิดอบรมเนี่ย5
อ่า
ครั้ง
อ่าฮะ
ตอนนี้เนี่ยเต็มทุกรอบเลยพี่คิดดู
อยากไปดูครั้งสุดท้ายเขาบอกมีโซลงเซเลบมาด้วยนะ 28 29 พฤษภาเนี่ย
ใช่ เนี่ยแหละเขามีใช่มีเป็น
ที่สถานีไฟฟ้าบางซื่อเนี่ยรถไฟฟ้าบางซื่อเนี่ยสถานีกลาง
สถานีกรุงเทพอภิวัตร
บางซื่อ
เนี่ยแหละนะคะโอ้แต่เสียดายคือเขาบอกว่าเต็มแล้ว
ครับเดี๋ยวไปดูกัน อ้าวตาย
แต่ไม่เป็นไรนะโครงการดีๆแบบนี้ในอนาคตก็น่าจะมีอีก
ต้องขอบคุณลุงตู่ด้วยนะรัฐบาลเขาสนับสนุนนะเงิน
เกี่ยวอะไร
ต้องเชียร์ลุงตู่
ของลุงป้อมโอ้พี่นี่ผิดคน
อ้าวลุงป้อมเหรอ อยากเชียร์เอาลุงป้อมหายไปเลย
กองทุนพัฒนา
<laughs> ขอโทษ
การกีฬานี่ลุงป้อมเขาดูแล
ของลุงป้อมเขาดูแลอยู่โอลิมปิกกกท
แล้วลุงป้อมเนี่ยเขาสนับสนุนกีฬาเห็นลุงป้อมเขาแบบนั้นเถอะ
อ้าว
เขาโหเรื่องกีฬานี่เขาเต็มที่เขาประธานโอลิมปิกเขานายกสมาคมอีกเท่าไหร่
ตอนนี้เตะบอลได้ไหม
เตะเราอะได้ เตะบอลอาจจะไม่ได้
<laughs> เอาไปดีกว่าผมจะลงแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สมาคมการค้าผู้ประกอบการขนส่งสินค้าผ่านแดน ITA.